สวัสดีค่ะ พบกับกิฟนิชาภาธรรมวิไลค่ะ และวันนี้กิฟก็จะมาแนะนำหนึ่งสิ่งดีๆ เพื่อสังคมให้กับท่านผู้ชม ในรายการ Good News ค่ะ โครงการ Art for Disaster Resilience at เชียงราย ศิลปะสร้างสรรค์รู้ทันภัยพิบัติ ที่ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิมดชนะภัย และสมาคมขัวศิลปะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะสามารถสร้างผลงานศิลปะให้เป็นได้ทั้งการสื่อสาร การเยียวยา อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ จากเหตุการณ์ภัยพิบัติและผู้ที่ได้รับชมด้วยค่ะ จากกิจกรรม Artist Workshop เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ก็มีเยาวชนจากพื้นที่ และน้องๆจากโรงเรียนต่างๆ ในจังหวัดเชียงราย พร้อมทั้งมีนักศึกษามหาวิทยาลัยและชุมชน มาร่วมสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการนำผลงานมาจัดแสดงในนิทรรศการ ศิลปะ สร้างสรรค์รู้ทันภัยพิบัติ รวมทั้งมีการจัดประมูลเพื่อร่วมกันสร้างกองทุนศิลปะ เพื่อเยียวยาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ภัยพิบัติ และรายได้จากการจัดแสดงผลงานศิลปะนี้ค่ะ ก็ยังนำเข้ากองทุนเพื่อจัดการภัยพิบัติชุมชน มูลนิธิมดชนะภัย และกิจกรรมศิลปะเพื่อสังคมของครัวศิลปะต่อไปค่ะ สำหรับท่านใดค่ะที่พลาดการจัดนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะครั้งที่ 1 เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็สามารถติดตามชมผลงานจากนิทรรศการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 สิงหาคม 2559 ณ ห้องแสดงงานชั้น 2 ครัวศิลปะเชียงรายค่ะสำหรับ Good News หนึ่งสิ่งดีๆเพื่อสังคมในคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นกลับมาติดตามชมกันนะคะ ส่วนวันนี้กิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ